ครับ วันนี้ลงทุนเล่าการเงินจะเล่าให้ฟังกับผมป๊อปจะมาพูดถึงหัวข้อที่น่าสนใจมากครับ คือทำไมคนเราถึงอยากเที่ยวกลางคืนน้อยลงเมื่ออายุมากขึ้น ช่วงที่ 1 เปิดเรื่อง ผมเชื่อว่าหลายคนคงเคยมีประสบการณ์คล้ายๆกันนะครับ ในช่วงวัยรุ่นหรือวัยทำงานตอนต้น เรามักจะรู้สึกว่าชีวิตจะสมบูรณ์แบบไม่ได้เลย ถ้าไม่มีการออกไปสังสรรค์ไป hang out กับเพื่อนๆหลังเลิกงาน หรือในคืนวันศุกร์ แต่พอเวลาผ่านไปไม่นานนัก เข้าสู่วัย 30 หรือ 40 ต้นๆ พฤติกรรมเหล่านี้ก็เริ่มเปลี่ยนไป เราเริ่มหันมาสนใจอย่างอื่นแทน ร้านเหล้า ร้านสังสรรค์ที่เคยไปบ่อยๆ ก็กลายเป็นที่ที่เราแวะเวียนไปน้อยลงเรื่อยๆ จนบางทีก็ไม่ได้ไปอีกเลย คุณเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้น อะไรคือจุดเปลี่ยนที่ทำให้เราเลือกที่จะใช้เวลาในคืนวันศุกร์อยู่บ้านดูหนังเงียบๆ แทนการออกไปเจอแสงสีเสียง นั่นคือคำถามที่ผมอยากชวนทุกคนมาหาคำตอบไปพร้อม ๆ กันในวันนี้ครับ ช่วงที่ 2 เนื้อหาหลัก การเปลี่ยนพฤติกรรมนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงชั่วข้ามคืน แต่มันคือผลลัพธ์จากหลายปัจจัยที่มาพร้อมกับวัยที่เพิ่มขึ้น 1. เวลาคือต้นทุนที่แพงที่สุด เมื่อก่อนเราอาจจะรู้สึกว่าเวลา 4-5 ชั่วโมงในคืนหนึ่งเป็นเรื่องเล็กน้อย แต่เมื่อเราเริ่มมีภาระหน้าที่ที่มากขึ้น ทั้งเรื่องงานที่ต้องการความรับผิดชอบสูงขึ้น หรือบางคนอาจจะมีครอบครัวและลูกๆที่ต้องดูแล เวลาที่เคยเหลือเฟือกลับกลายเป็นสิ่งที่หายาก และมีค่ามหาศาล การใช้เวลา 4-5 ชั่วโมงไปกับการสังสรรค์ในร้านเหล้า ซึ่งท้ายที่สุดแล้วอาจจะไม่ได้สร้างประโยชน์อะไรเป็นชิ้นเป็นอัน กลับดูเป็นเรื่องที่ไม่คุ้มค่าอีกต่อไป เราเริ่มคิดถึงทางเลือกอื่นที่ให้ผลตอบแทนที่ดีกว่า เช่น การพักผ่อนอย่างเต็มที่ การได้เรียนรู้สิ่งใหม่ ๆ หรือการใช้เวลาคุณภาพกับคนที่เรารัก 2. เงินที่เคยหาได้ง่าย ๆ กลับต้องคิดอย่างรอบคอบ ในวัยที่ยังไม่ได้มีภาระทางการเงินมากนัก การใช้เงินไปกับค่าอาหาร เครื่องดื่ม และค่าเดินทางในแต่ละคืนดูเป็นเรื่องปกติ แต่เมื่อรายได้ที่เราหามาได้เริ่มต้องถูกจัดสรรไปเพื่อเป้าหมายที่ใหญ่ขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการสร้างความมั่นคงทางการเงิน การลงทุนเพื่ออนาคต หรือแม้แต่การใช้จ่ายเพื่อดูแลสุขภาพของตัวเองและคนที่บ้าน การใช้จ่ายฟุ่มเฟือยแบบนี้ก็เริ่มถูกมองว่าเป็นสิ่งที่ไม่จำเป็น เราเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่า เงินจำนวนนี้ถ้าเอาไปลงทุนในหุ้นที่ชอบ หรือซื้อคอร์สเรียนออนไลน์ที่สนใจ จะมีประโยชน์มากกว่าไหม 3. การจัดการความเสี่ยงด้านสุขภาพ เรื่องสุขภาพก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่เราเริ่มให้ความสำคัญมากขึ้นเมื่ออายุมากขึ้น การออกไปสังสรรค์ในที่ที่มีผู้คนหนาแน่น ย่อมมาพร้อมกับความเสี่ยงที่เพิ่มขึ้น ทั้งความเสี่ยงจากอุบัติเหตุเล็กๆ น้อยๆ จนไปถึงความเสี่ยงจากการสัมผัส หรือรับเชื้อโรคต่างๆ ซึ่งในวัยหนุ่มสาวอาจจะมองข้ามไป แต่เมื่ออายุมากขึ้น ภูมิคุ้มกันของร่างกายก็ไม่ได้แข็งแรงเหมือนเดิม การป้องกันตัวเองจากความเสี่ยงที่ไม่จำเป็น จึงเป็นเรื่องที่ต้องให้ความสำคัญ 4. การเชื่อมต่อกับผู้คนในยุคดิจิทัล ในอดีตการไปร้านเหล้าคือหนึ่งในไม่กี่วิธีที่เราจะได้พบปะพูดคุยกับผู้คนใหม่ๆ แต่วันนี้โลกเปลี่ยนไปแล้วครับ การสื่อสารออนไลน์ช่วยให้เราสามารถเชื่อมต่อกับเพื่อนเก่า และทำความรู้จักกับคนใหม่ๆ ได้อย่างสะดวกสบาย และปลอดภัยมากขึ้น เราสามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ โดยไม่ต้องเสี่ยงต่อการเดินทาง การใช้เงิน และความเสี่ยงทางสุขภาพต่างๆ สิ่งนี้ทำให้การออกไปเที่ยวกลางคืนเพื่อพบปะผู้คนไม่ได้เป็นความจำเป็นอีกต่อไป ช่วงที่ 3 สรุปและทิ้งท้าย สุดท้ายนี้การที่เราเลือกที่จะออกไปเที่ยวน้อยลงเมื่ออายุมากขึ้น ไม่ได้แปลว่าเราเป็นคนน่าเบื่อหรือไม่มีชีวิตชีวา แต่มันคือสัญญาณที่บ่งบอกว่าเราเริ่มให้ความสำคัญกับสิ่งที่มีคุณค่าในระยะยาวมากขึ้น เราเริ่มที่จะเห็นคุณค่าของเวลา เงิน และสุขภาพอย่างแท้จริง แล้วคุณล่ะครับ หลังจากฟังเรื่องราวในวันนี้แล้ว ลองถามตัวเองดูไหมครับว่า อะไรคือความคุ้มค่าที่แท้จริงในชีวิตของคุณ และสิ่งที่คุณกำลังใช้เวลาอยู่ทุกวันนี้กำลังพาคุณไปสู่เป้าหมายที่ต้องการหรือเปล่า วันนี้ผมป๊อปต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ